มากินปลา มากินข้าวอยู่นานี่ล่ะ เพราะว่าสิมางมเอง หว่านเองนั่นนะครับ อันนี้ต้นยูคาเนี่ย ถ้าเขามาหั่นกำลังสิตาย เจ้พ่อใหญ่สลาดมาตัดไปขายอยู่ โอ้ย สิตอเก่ามันก็มีเด้ ตอเก่า ห้อยตัดมาตายนะ
ผมซื้อตัวเลื่อยมาใหม่พอดีละ
อันเลื่อย เลื่อยเครื่องบ่
เลื่อยเครื่อง
เออ มันก็ตัดคราวเดียวเท่าไหร่เท่า
ตัดมาฮอดเมื่อวานนี่
นั่น นี่
ว่าจังได๋บัดนี้
หม่องนี่สิหาปลากินสวยมันสิได้บ่
สระน้อยแท้
เอา สระน้อยตัวใครเกี่ยวบ่วานในกระถาง บ่ <laughs> วานในกะละมังแม่นเนาะ
มีน้ำไปเบิด เขาก็สูบ
เออ
แต่ว่าปลาก็มาซ่อนอยู่นี่อันตัว
แล้วตัว เขาสูบเสียอ้อยมันก็แห้งลงแห้งลงตัวเนาะ นี่
ปลาก็มาซ่อนอยู่นี่ตัวแบบนี้
แต่ทางพุ้นก็สิมันต้นยูคาตั้งเคียงสูบน้ำไว้ตัว มันดูดกินเด้ เขาว่ามันดูดกินด้วยเนาะ เอา อันนี้ก็ อันนี้เป็นสาของหลวงนะท่านผู้ชม เป็นคลองหลวงเด้อ คลองหลวงมันนี่ก็เขามากั้นอยู่นี่ กั้นนี่ก็ถือวิสาสะเอาผู้เดียวมานี่ ผมมาคุยกับผู้นำแล้ว เพิ่นก็ว่าผู้ใดกินก็ได้ ในสานี่ ในคลองนี่
นี่เลย
มื้อนี้ก็เลยถือวิสาสะมากินซะเด้ มาหว่านมางมนะครับ นี่เว้าเรื่องถูกต้องเลยเด้อ บ่ผมละลารู้แล้ว นี่บ่เป็นสิทธิ์ของผู้ใด ผู้ใดมาหว่านก็ได้ มากินก็ได้นะครับ
เด้อ ผู้ใดเห็น
ผู้ใดเห็นก็มาเด้อ คลิปนี้เปิดโอกาสให้พี่น้องมาหากินข้าวป่านำกันนะครับ สนใจมา
พี่ใหญ่
ฮะ
กับแกล้มพร้อม
มีสิ ห้อย มีพญานาคบ่ โอ้ย
หอดห่วงเขา
เว้ย เว้ย ได้ ได้ ได้
โอ้ย บักอันนี้มันทางเช้าแล้ว มันสิมากินสิบัดเนี่ย
เฮ้ย โอ้ย เพีย พญานาค เป็นไงพี่น้องเอ้ย พญานาคที่มันเห็นเนี่ย คอยจะมือใจได้ ก็ต้มปลากินเลยนะวะ
โอ้ย
โอ้ย อย่างนั้นแม่ ถือกินกับเมาแล้วเนี่ย
พญานาคว่ามันห่วงเขา
ห่วงเขาของพญานาคอันเดียวกันนั่นน่ะนี่
เออ มันพาฉันหรอกหั่นน่ะ
มันเมา เมาคือกันล่ะ ขี้งอนเด้ มากับพี่กับน้องไอ้ล่ะ ข่อยเป็นคนธาตุอ่อน จับขวดซื่อๆ ก็เมาแล้ว ฮะ เอากินมึงพุ่นมาเมานำกูพี้เด้
มึงเป็นผู้
มึงเป็นผู้กิน กูเป็นผู้เมาเด้ เอาไว้เลยกัน เอ้ย ว่าจะพี่น้องเลย บักจางเสือคนนึงน่ะ บักเสี่ยว จางเสือแล้วบัก บักตุ้ยตอแหลเพื่อน แล้วก็บักนายอยู่โคราชมันกินต้มปลาเด้อ แล้วก็หัวหน้าประยุทธ์อยู่กรุงเทพฯ เพื่อน อันนั้นก็เป็นสาย เป็นสืบทางกรุงเทพฯ อัยการที่คิดอยู่สิงคโปร์ อยู่ฮ่องกง มื้อนี้ ทั้งไอ้มีคุณ บอลมีคุณ ก็อยู่ขอนแก่นเด้ อยู่สำนักงานแล้วบัดนั้นล่ะ แต่ว่าเอิ้นอยู่ บ่มากินแม่นผู้เดียวเลยบัดนั้นล่ะ เอิ้นพี่น้องทุกคนน่ะเด้อ ที่เบิ่งคลิปอยู่เนี่ยมากินนำกัน เนี่ย อันที่เว้าเลยข่อยเมานะ เมาน้ำลายเด้อนี่ <laughs> พี่น้องขออภัยเด้อ แกล้งเมาคือบ่ นี่ เอาซื่อๆ นี่ เอาไว้ เออ ลงมันก็เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ มันคือเย็นคักแท้
เอาว่ามันพ้อปลาค่อ
โอ้โห เย็น เย็นคัก เย็นคัก ว่ามันลงน้ำแข็ง
เย็นแท้
โอ้ย เย็นจ้อยเลยแม่
มันก็ถืกกับฮ้อนตัวนั้นน่ะ
เออ
นั่งฮ้อน
มันบ่ถืกแล้ว ถืกบ่ถืกก็ผู้หนาวไปแล้ว
หดเบิดแล้วพี่น้อง
ได้ล่ะ
เอา โอ๊ย คือว่าปลาสวดๆ มานานได้ขึ้นมาจากตู้
พูดดิ พูดดิ ไผอยู่กลาง ฮะ แม่นบ่
พ่อใหญ่หลาดมาบ่เอาด่างนี่หว่านลงอีก
ตีนข่อยซะแล้วบ่ค้ำ เอาตีนค้ำบ่ฮู้จักฮอดใส่แหอยู่ใส่บุบาด
นี่นะปลาดุกเอา เออ ผมหักอย่างเดียวมันปนเนี่ย
ไอ้
เนี่ย
มันสิปนถึง
ปลาดุกน้อย
ฮะ เจ้าปลาดุกน้อย แม่นบ่
ระวังเดี๋ยวมันใส่มือผมเหมือนกัน จะว่าได้เข้าบ้าน เข้าบ้านให้เข้าบ้าน
โอ้ย วางแต่นอกบ้าน เอามันก่อนเด้อ
งอม
เอามันงอมก่อน
ส่วน
เด้อ ถ่ายก่อน
เห็นบ่ล่ะ
พี่น้อง เบิ่งเด้อ
พอดีๆ นี่ล่ะ
ใส่เด้อ ดังไฟย่าง เอาเพิ่นน่ะ
ปลาลุก ปลาลุก ปลาลุก
ความสามารถเพิ่นก็มีอยู่
โอ้ย
หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกุ้มอยู่เด้อค่ะ
เขาเผาให้ใส่มุ้งซะก่อน
<laughs> จะตบมือทีเด้อ
ตัว โอ้ย คือเนี่ย เป็นละบัด กี้ปลา กล้องมาบ่ทัน ปลาตัวใหญ่เบิดแล้ว มันกินของปลา กินปลาอยู่ทั้งโคก กินแต่ซากมันอยู่
แมงวันตอม
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ กินอยู่ถุงอยู่ถางเสร็จแล้วบ่มีถ้วยมีบวงเด้ บัดนี้คัน <coughs> เอาบัก <coughs> นี่มามีดก็บ่มีเป็นบ่ สิได้ทุบ กูมันสิกัดเข่าละบาดเนี่ย
มีดก็บ่มาอีหลี
มันจะกินได้หรือเนี่ยนะ
ปุ่นโอ้เป็นตาแซ่บ
กินหมูม่วงบ่มีมีด ใช้ละเกลือเพิ่น
อันนี้คือมาธรรมชาติอีหลีติ
ธรรมชาติเด้อนะ
ธรรมชาติอีหลีทำแบบ
ธรรมชาติแห่งบ้านนา มากินปลาบ่มีมีด เกลือ
คนรวยเขาไปกางเต็นท์ตามธรรมชาติธรรมชาตินี่
ยุบเขา
เตรียมไปเบิดสู่แนว อันนี้คือธรรมชาติอีหลีนี่บ่ได้เตรียมมา
ปลาใหญ่ขึ้น
มา ไม่ว่า นี่แหละครับ
ไปเบิ่งข่าวออกรถเหยียบลูกเคย
ชีวิต ความทุกข์ของไผมันพี่น้องความพอใจของผู้ใดมัน
ของไปทุน
มาขกมาปลาก็ตามภาษา ย่ำรวยก็รวยปันเทวดาบางครั้ง <laughs> ย่ำนอนกับปันแมวหาลังมือย่ำกินกันจังสี่แหละพี่น้อง <laughs> อยู่แบบ ธรรมศาสตร์เนี่ย มาหน้ามือเนี่ยมาหน้า มาดูหน้าก็เลย มาวันป่ากิน นะครับน้ำมันขอนแล้วก็จะเอาสูบเสียอ้อย อย่างยังซ้ำนี่นะ ก็ถือโอกาสมาลองธรรมศาสตร์ลองเบิ่งนะครับ เล่นน้ำเล่นในไปทวนล่ะ แต่ว่ามี ทางบอดผลทั่วมาอยู่ว่าสิเป็นสารคาม ว่าเขาเจ้าคัดนักร้องไว้ถ่า แต่ว่าก็สิไปเบิ่งอยู่ว่า ทางพุ่นคืออยากหานักร้องเขาค่ายเนี่ยนะ อ๋อค่ายก็เลยสิไปเบิ่งแต่ว่าจักสิ เจ้าของมีงานท่มกันว่าคันท่มกันก็บ่ได้ไป
เขาใครยังเขาใครลูกเสียจังติ
ขายเพลงนะเนาะ
โอ้ว่าไม่ใครลูกเสียไอ้
อ๋อค่ายหลกเสียเนี่ยเขาสิบ่ไปประกวดร้องเพลงได้อยู่หั่น เอาพอกันซะนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ช่องใหญ่หน้ายาน Channel นะครับฝากไว้สำหรับทุกๆท่านนะครับสุขภาพดีจงเป็นของพี่ของน้องสุขุสุขคน ถึงรางวัลที่ลีรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุขคนสุขคนเด้อสาธุสาธุคนละใบละใบปันกัน ขอบคุณครับ